أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
นะครับต่อไปนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับในอายะที่20นะครับถึง26ในค่ำคืนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนะ เรามาดูนะครับลิตัสตัวลามนะครับตัวลามเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนครับปลายลิ้นและหลังลิ้นจะหลุดกลางเหงือกเริ่มลินะครับนะ เราดูนะครับนี่ ลิตัสตัวตาก็พ่นลมนะครับนะตัวตาพ่นลมตัวซีนพ่นลมอยู่ติดกันนะครับระวังให้ดีนะครับนะออกตัวตาให้เสร็จก่อนนะครับนะลมทั้งคู่เลยนะครับนะตัวตาลมนะครับตัวซีนก็ลมนะครับนะรอเขียนรอตรงเดียวนะครับนะเขียนรออย่างเดียวรอลมนะครับนะลมทั้งคู่ลิตัสเห็นไหมลิตัสนะครับนะระวังให้ดีนะครับเพราะไม่อะไรครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นลิตัสกลายเป็นตัวตาหายมีแต่ลมซีนลิตัสลูคูตัวกับก็ลมด้วยนะครับลมแบบบางๆนะครับนะลมแบบบางๆนะครับนะลิตัสลูกู นะครับลูกูมินฮานูนตายนะครับนูนตายเจอกับอะไรครับนูนตายเจอกับฮานะครับอิซฮาร์นะครับนะอิซฮาร์ นะครับอ่านให้ชัดนะครับไม่ต้องไป เมียละไม่ต้องไปกระดกลิ้นนะครับไม่ต้องไปกระดกลิ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปกระดกลิ้นไม่ต้องไปอะไรอีก ไม่ต้องไป หน่วงด้วยมินฮาซูบูตัวซีนพ่นลมฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกซูบูตัวซีนพ่นลมตัวบาอยู่ที่ริมฝีปากซูบูลา สระสองเจอกับอะไรครับสระสองเจอกับฟ้านะครับนะตัวฟ้าอยู่ไหน ตัวฟ้าเนี่ยอยู่ที่ริมฝีปากเราซ่อนสระสองเลยไปจ่อที่ตัวฟ้านะซูบูลา ฟิจาจาตัวยิมแน่นนะครับแน่น นะครับนะฟิจาจาหยุดบนสระฟัตอาไตเนี่ยเวลาหยุดก็ให้เหลือสระฟัตอาตัวเดียวนะครับในเหลือฟัตอาตัวเดียวแล้วก็อ่านยาวแค่สองฮารอกะเขาเรียกว่ามัดอะไรครับ มัดอิวัดนะครับมัดอิวัดนะครับนะมัดอิวัดนะครับนะ จำเอาไว้ดีนะครับนะมัดอิวัดนะครับแค่สองฮารอกะ กอละตัวกอบอยู่ไหนครับโคนลิ้นนะครับนะหนานะครับหนา กอละนูฮุหาเล็ก นะครับหาเล็กแล้วก็มีสระสองนะครับสระสองมาเจอกับตัวรออิดกอมบิลากุนนะอ่านให้เข้ากันเลยนะครับไม่ต้องหน่วงนะครับไม่ต้องหน่วงมีสองตัวลากับรอกอละนูฮุรอมตรงนี้เป็นรอหนานะครับรอหนา นะครับหนาหนา บนบ้ามีตัชดีดอยู่เน้น นะครับเน้นนะเน้น นะครับรับบีอินอินหน่วงวาจิบุนกุนนะนะครับอย่าอินไม่เอาอินนะครับนี่มีตัชดีดอยู่บนตัวนูนหน่วงนะครับนะวาจิบุนกุนนะหน่วงเสียงนะครับหน่วงเสียงสองอินนะฮุมฮาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกมีมตายเจอกับอินนะครับอิลฮาชฟาวีนะครับอิลฮาชฟาวีนะครับนะ อ่านให้ชัดนะครับนะอ่านให้ชัดคำนี้อ่านให้ชัดนะครับนะ โอเคนะอาซานีอาซาตัวอินอยู่ไหนครับลำคอส่วนกลางนะครับย่นเสียงลงไปให้ได้นะครับลำคอส่วนกลาง อาซาอาตัวอินนี่อาซาบนวาวมีสุกูนนะครับตัววาว ซาเนี่ยคำว่าซาเนี่ยนะครับตัวซอดทั้งหนาทั้งอ้วนพ่นลมด้วยอาซาไม่ต้องอาซาไม่ต้องอาซูไม่ต้องอาซูด้วย อาซานี่ในบนวาวมีสุกูนก่อนหน้าวาเป็นฟะนะอ่านแบบนุ่มนวลนะครับนุ่มนวล ไม่ใช่อ่อนนวลนะครับนะนุ่มนวล นุ่มนวลโยงเสียงไม่ต้องอาซาอาซานีวัตตะบะอูวาวตาวัดนะครับ วัตตะบะอูวัตตะบนตามีตัชดีดอยู่เน้นตัวตาพ่นลมนะครับนะวัตตะบะอูอย่าวัตตะบะอูไม่เอาอูมันลามนูตาเจอกับลามนะครับบิลานะครับนะอิดากอมบิลานะครับ มันลัมยะซิดตัวใจปลายลิ้นสั่น ยะซิดะฮูมาลูฮูนี่ดอมมะ ดอมมะตรงนี้นะครับก็เรียกมัสซิละนะครับไม่ใช่ดอมมะนะครับฮากลมฮากลมแล้วก็มีวาวเล็กๆอยู่ข้างใต้เห็นไหมครับเนี่ยมัสซิละนะครับหนังสือบางเล่มเขาจะเขียนดอมมะตีลังกาแบบนี้เพื่อให้เราได้สังเกตรู้ว่าคำนี้เนี่ยอ่านยาวสองอารอกาไม่ว่ามันจะเป็นวาวเล็กหรือดอมมะตีลังกาให้เรารู้ว่าคำนี้มันคือการอ่านยาวสองอารอกามัสซิละนะครับ ลู วะวะลาดูฮู วะวะนะครับวะวะลาดูฮู ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันมีวาวเล็กด้วยมันมีฮัมซาด้วยนะครับมัสซิละเช่นเดียวกันมัสซิละเหมือนกันแต่มันต่างกันอยู่ว่า ไอตัวฮูนี้เนี่ยไอซีละตัวนี้เนี่ยมันมีฮัมซาตกท้ายด้วยตรงนี้ยาวหกอารอกานะครับวะวะลาดูฮู อิลอย่าเอ็นนะครับเอ็นนี่ไม่เอาอิล อิลลาลายาวสองนะครับ อิลลาคอซารอคอตัวคออยู่ที่ลำคอส่วนบนนะครับนะพ่นลมซารอมัดอิวัตนะครับเวลาหยุดให้เหลือสองอารอกะ วะมาการูตัวกาบนะครับอยู่ที่โคนลิ้นวะมาการูตรงนี้รอนะวะมาการูมัก ตัวกาบพ่นลมมัก มักรอ สระสองเจอกับกาบอิคฟานะครับอิคฟา นะครับซ่อนไหนครับซ่อนสระสองจอตัวกาฟมัก มักเห็นไหมตัวกาฟต้องมีลมมักรอ คุบบารอคุบบา คุบบารอบนบามีตัชดีดอยู่เน้น ต่อไป วะกอลู วาวหอปากก่อนออกเสียงวะกอลูตัวกอบนะกอลูลูยาวสองลาจะตัวตาปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนพ่นลมด้วยนะครับลมนะครับอย่าลืมลมนะ ตะซะตัวซานี่ตะซะรุน รุน หน่วงนะครับวาจิบุนกุนะนะครับนะ วาจิบุนกุนะนะครับ ต้องหน่วงเสียงด้วยนะครับรุนนะอาอย่าอานะครับนะอา อาลิฮะตะคุม อาลิฮะตะคุมวะลาตะซะรุน ตะซะรุน อย่าตาซะไม่เอาตะซะรุนตรงนี้หน่วง ตะซะรุน นะวันดาว วะลาสุวา ตรงนี้นะครับ ยังไงครับสระสองวะลาสุวาเอาสระสองเจอกับวาวเช่นเดียวกันอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองเอา วะลายางูตัวเกนอย่ายาคูไม่เอายางูนี่พี่น้องดูปากให้ดียางู ยางูซะตัวซะยางูซะวะยาอูกวะนัสรอพี่น้องระวังให้ดีนะครับนะ ต่อไป วะกด วะกดสะท้อนนะครับสะท้อนเบานะครับเพราะบนดานมีสุกูลตายมาแต่เดิมวะกดอัฎลตัวบอดอัฎลุฎลูกะซีราวะลาตะซิดตัวใจนะครับปลายลิ้นสั่นตะซิดิลลอดิลลอตัวลอตั้งหนาตั้งอ้วนซอลิมีนอิลลาฎลาลา ตัวดอตั้งหนาตั้งอ้วน ฎลาลาลาสองตัวยาวสองเลยฎลาลา มิมมาคตี อย่าว่านะครับคตีอย่าคตีไม่เอาคตี อาอย่าอาคตี อาติฮิมอู อัลิฟเรนอูอูริกูฟาอุดฟาอุดนะครับนะฟาอุดคิลูสะท้อนเบาตรงนี้นะครับฟาอุดตัวฟ้าอย่าลืมนะครับอยู่ที่ปลายฟันบนมากับริมฝีปากล่างนารอนสระสองเจอกับฟ้าอิฟฟ้าซ่อนสระสองจอตัวฟ้า นารอนฟะลัมยะจิดูมีตาเจอกับยานะครับอิลฮาชฟาวีอ่านให้ชัดนะครับฟะลัมยะจิดูดูสองแล้วมีตาเจอกับมีเป็นอิดกอมมิสไลนิมาอันกุนะซอกีดนะครับอิดกอม มิสไล นิ มาอัน กุนะนะครับซอกีด ฮุมมีนูนตาเจอกับด้านนะครับฮุมมีมีเราซ่อนตัวนูนไม่จ่อตัวนั้นมี นูดูสองนะครับ นิลลา นิลลาฮิ นูนตาเจอกับซอสนะครับอิคฟาอิคฟาด้วยตัวซอสซอสตั้งหนาตั้งอ้วน อันซอรอ นะครับซอสตั้งหนาตั้งอ้วนวะกาลนูฮุนะครับวะกาลนูฮุอาเล็กนะครับสระสองเจอกับตัวรอนะครับอิดกอมบิลาอันนี้เข้ากับนูฮุรรับบีตัวรอไม่ว่าหนาหรือบางจะต้องรัวไว้ก่อนตรงนี้นะรับบิลาตะซรตรงนี้ก่อนนะซรอะลัลอัรฎิอัรฎิตัวบอสตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับอัรฎิมินัลกะกระดกลิ้นขึ้นไปนี่กระดกลิ้นนะครับมินด้วยดีนัลนี่นะครับนะนี่เห็นไหมลามกอมารียะนัลกาฟิรีนไดยารอนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้ บนยามีตัชดีดอยู่เน้นได้ยารอรอตรงนี้ยาวแค่สองนะครับเวลาหยุดนะครับมัดอิวัดนะครับ ศอดะกัลลอฮุลอะซีม